โอ้โหครับท่านผู้ชมมันสำปะหลังดกใหญ่ยาวยี่สิบกว่าหัวครับนี่ครับนะฮะสองเง่านะครับพ่อเขาดึงมาให้เราดูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวก่อนเลยพ่อ
ครับผมพ่อพัฒนาครับอยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อืมตรงนี้ปลูกมันเนาะ
ครับ
นะครับอ่าทั้งหมดกี่ไร่พ่อ
สามสิบไร่ครับ
สามสิบไร่
ครับ
อ่าสามสิบไร่ตอนนี้อายุกี่เดือนละ
ก็อยู่ที่เก้าเดือน
อืมนะครับ
ที่เก้าเดือนนะครับ
กำลังจะขุดขายใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับกำลังจะขุดขายครับ
อืมอ่ะเอาตรงๆเลยที่ผ่านมาเนี่ย ปลูกมันมันสำปะหลังมาเนี่ยนะครับกับปีนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างครับเพราะว่าปกติเราก็ใช้ ปุ๋ยเคมีหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบครับ แต่ตอนนี้เราใช้สิบไร่ต่อสามกระสอบครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่สามสิบไร่ก็เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีแค่เก้ากระสอบครับลดต้นทุนได้เยอะครับ
อืม โอ้ลดต้นทุนได้เยอะนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวที่ช่วยให้เราลดต้นทุนนี่ใช่ไหมครับ
ครับคือโฟทีครับ
เอามาฉีดไปกี่ครั้งครับพ่อ
สามครั้งครับ
สามครั้ง
ครับ
นะครับ ทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นต้นมันสำปะหลังของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เติบโตได้เร็วมากครับสูงใหญ่ยาวนะครับนี่ครับตอนนี้รู้สึกว่าจะประมาณอยู่สองเมตรสามเมตรนะครับประมาณสองสาม้เมตรนะครับตอนนี้
อืม อืม โอ นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ขายท่อนพันธุ์อีกเนาะ
ครับขายต้นพันธุ์ด้วยนะครับ
นะครับสูงเสมอกันด้วยเลยนะครับนะครับนี่ฮะโอ้โห
ครับ
งดงามมากครับนี่ครับคุณพ่อดึงมาให้เราดูสองเง่าแค่นั้นเองแล้วนี่ครับหักดูครับท่านผู้ชมนี่นะครับนี่เขาเรียกว่าแป้งเนี่ยนะครับขาวสวยเลยเนาะแน่นด้วยนะครับนี่นี่นี่ยอดเยี่ยมเลยโอ้โหคุณพ่อเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผลิตภัณฑ์
ครับ
โฟร์ทรี ติดใจแบบนี้จะใช้อีกไหมครับ
ใช้ต่อครับ
อืมใช้ต่อ
เรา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 ซื้อครั้งละหนึ่งกล่องนะครับ
อืม
เออเพราะว่าเราเราใช้หลายแปลงครับ
นะครับ อืมนะครับ เรียกว่าเราประหยัดได้มากเนาะ
ครับประหยัดได้มากครับ
อ่าแล้วก็ผลผลิตได้จริงครับแบบนี้เลยครับ
ครับได้จริงครับ
อ่าโอเคอ่ะขอบคุณคุณพ่อมากครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ